โชคดียังบ่ทันได้แก่ จ้ะ สวัสดีจ้าพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุขคน มาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เก็บผักป่านำกันยอดฮอปจ้ายอดฮอปหรือเอ่อยอดตำลึงฝรั่งจ้าพี่น้อง เก็บยอดฮอป ไปลวกไป นึ่งปลาจ้า ปลาเชี่ยนี่แม่พี่น้อง เปิด นี่ใบเขาจะเป็นจังซี่เด้อจ้ะอันนี้ อันนี้ยอดฮอปสีขาวมันจะมีสีน้ำตาลอีกเนาะจ้ะกินได้ทั้ง น้ำตาลทั้งสีขาวนี่แหละจ้ะ ว้าด บ่ได้มาเก็บยอดฮอปโดนแล้วมึงที่ได้พี่น้องฟันกันเยอะ หลายหลายจ้ะ หลายอยู่พุ่นเนาะพี่น้องแต่ว่าอัน นี่เขาสิบ่ยอดใหญ่อันคือตอนนั้นเนาะ ตอนป้าอยู่มาเก็บตอนนั้นมีแต่ยอดใหญ่ๆตอนครั้งแรกไหมจ้ะ แต่ว่า แต่ว่าสิหาเก็บเอาแต่ยอดอวบๆดอกมันเป็นหลายอยู่จ้ะ ก็สิเก็บ แต่พ่อไปกินนี่ล่ะจ้ะพี่น้อง โอ้คุณ นี่ ยอดอวบ ยอดตำลึงฝรั่งหรือยอดฮอปนี่เขาจะเป็นสักๆด้วยจ้ะ สักๆคล้ายๆยอดฟักเอ่อยอดบวบไหมจ้ะ อ่า อันนี้หมากแบล็คเบอร์รี่จ้ะนี่ โอ้กำลังออก ออกหมากพี่น้องเป็นช่ออยู่จ้ะ กำลังออก ออกลูกเต็มเลย อันนี้อันนี้กุหลาบป่าจ้ะนี่ กุหลาบป่าก็กำลังออกดอกจ้ะ เวลาเขาบานนี่งามงามกุหลาบป่านะจ๊ะ สีชมพูอ่อนๆหั่นล่ะ ได้กำหนึ่งจ้ะ เดี๋ยวสิเก็บแต่พอไปกินดอกครับพี่น้อง ป๊าดพี่น้องเอ้ยมาพ้อผักกาดหนามให้นี่ พืช โชคดียังบ่ทันได้แก่ กอหนึ่งเขาแก่แล้วแต่เสียดาย ป๊าดผ่านนี่ดีดูอยู่ แต่ว่าบ่ได้แวะเบิ่งเดะล่ะพี่น้อง พู้นน่ะ ปืด ป๊าดเบิ่ง เบิ่งพี่น้อง ปืดกอเดียวแหม ปาดปาดปาด กอเดียวดิกำใหญ่ปาดฟุกแท้มาเจอผักกาดหนาม พอได้อยู่จ้ะ อันนั้นแก่แล้ว เสียดายกอนั่นพี่น้องเอ้ยอันออกดอก แก่หมดละ ย่างผ่านดูก็บ่ได้แวะเบิ่งจักเทื่อ บ่ได้สังเกตเบิ่งซ้ำ บัดเขาออกดอกแก่แล้วยังค่อยเห็น <laughs> ยังค่อยเบิ่ง เสียดาย เสียดายตอนเขายังอ่อนๆอยู่ แบบที่ว่าเก็บหม่องเดียวพอเลยนะจ๊ะพี่น้อง ทำนี่ก็ได้พอกินแล้วล่ะเนาะแต่ว่าสิไปเบิ่งอันหญ้าหวานกับอันนั้นอีกอยู่จ้ะ หญ้าหวานกับ ยอดหญ้าตั๊กแตน ยอดตำลึงเนี่ยฝรั่งก็นี่ ยอดตำลึงฝรั่งเก็บเมื่อกี้เนาะจ้ะ เอาซ้ำนี่จ้ะพี่น้องผักนั่นผักนี่ไปตื้มกันแต่ว่าไปอยู่มาเจออันผักกาดน้ำเมื่อกี้เจอด้วยบังเอิญนี่จ้ะนี่ <laughs> เจอได้บังเอิญเดียวเลย ผักติ้วฝรั่งจ้ะพี่น้อง มาพอผักติ้วฝรั่งงามงาม เก็บไปใส่แกงเห็ดก่อน เห็ดผึ่งหวานนะพี่น้องโอ้ ได้ผักไปลวกแล้วก็ได้ ผักติ้วฝรั่งไปใส่แกงเห็ดน้ำนี่ เมื่อกี้เห็นหลายอยู่ไอ้นี่เนาะผักติ้วฝรั่งแต่ว่าเขาจะขึ้นดอกแล้วนะจ้ะมองนี้ มองนี้คือบ่ทันได้ขึ้นดอก ผักติ้วฝรั่งนี่เขารสชาติเขาก็เปรี้ยวๆเหมือนผักติ้วบ้านเฮาล่ะจ้ะ เฮาไปใส่ต้มปลาก็ได้เด้อจ้ะเด้อ อายุจะเก็บ ไปใส่อันแกงเห็ด แกงเห็ดผึ่งหวานกินจ้ะพี่น้อง เห็ดผึ่งหวานเก็บมาแต่ปีที่แล้วพุ่นละจ้ะใส่ช่องฟิตไว้เนาะโอ้ยงามๆอ่อนๆ นี่ เนี่ย ยอดเขาจะยอดบวบยอดงามนะ อ่ะพี่น้อง นี่นะ เขาเพิ่งขึ้น แตกยอดมาเรื่อยๆ เพราะว่าอัน เก็บ เก็บให้เขาแตกยอดอีกพี่น้อง จ้ะ ออกมานอกหมู่บ้านนึงที่พี่น้องเมืองเนี่ยได้เต็มมีแต่ผัก ไปกินทั้งนั้นได้จนมาเต็มตะกร้าเลย อันนี้ เก็บยังบ่หมดดิจ้านี่ยอดหญ้าตั๊กแตนก็หลายหลายคือแต่ว่า เอาเอาผักนั่นผักนี่เนาะเอาแต่พอไปกินนะจ้ะเบิ่งติล่ะ